เลย UG Phone ทางแอปนั้นเป็นระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ผู้เล่นหรือออกล่าผู้เล่นนะครับผมแต่การที่มีรอยขีดข่วนขนาดใหญ่อยู่บนกำแพงเนี่ยผมเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่นอนเพราะการที่อยู่ๆเขาใส่เข้ามานะครับแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยผมว่ามันดูเรียกว่ายังไงเดียมันดูไม่ make sense เท่าไหร่นะครับเพราะอยู่ดีก็มีรอยข่วนขนาดใหญ่โผล่มาถ้าจะบอกว่าไม่ใช่ผีตัวใหม่หรือจะบอกว่าเป็น Figure ล่ะแต่ก็อย่างที่เราก็ทราบ Figure มันป่วนแค่ห้อง50กับห้อง100ใช่ไหมแล้วจะเป็นผีตัวไหนล่ะครับ Seek หรอก็ไม่น่าใช่เพราะเจ้า Seek มันวิ่งไล่ใช่ไหมฉะนั้นก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันคือเจ้าผีตัวไหนเรื่องที่6ในฉากที่เจ้ารัฐเนี่ยกำลังวิ่งเข้าหาผู้เล่นนะครับมันมีบางอย่างที่ผิดแปลก จากปกติซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นตู้เตียงหรืออะไรพวกนี้ผมก็คงจะไม่ใส่ใจนะแต่ที่มันผิดแปลกก็เพราะว่าสังเกตอะไรไหมครับตรงประตูที่เจ้ารัฐอยู่ มันมีก้อนหิน ใช่ครับก้อนหิน แล้วอยู่ดีๆทำไมเจ้าก้อนหินอันนั้นถึงไปวางอยู่ตรงนั้นล่ะ มันดูผิดปกติมากเลยอะงง ทำไมเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆทำไมผู้สร้างเกมเอาก้อนหินไปวางผมว่ามันต้องมีอะไรที่เรียกว่าเป็นการหลอกตาเราใน trailer แน่นอนเรื่องที่7ในภาพนะครับมันก็คือตัวละครแจ็คนั่นเองแต่สิ่งที่ไม่ปกตินะครับรู้ป่ะคืออะไรให้สังเกตให้ดีครับลองซูมเข้าไปใกล้ๆเราจะเห็นว่าแจ็คนั้นใส่หมวกอยู่และมีแค่ตาเดียวจากจุดนี้นะครับผมมองว่าเขาน่าจะทำเป็น Easter egg นะครับผมหรือแบบเป็น secret อะไรบางอย่างที่น่าจะสื่อถึงยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างกัปตันแจ็คแอคแท็กนะครับเพราะถ้าลองลงมาจากคีย์คราฟเนี่ยกัปตันแจ็คแอคแท็กก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทำคลิปเกม Doors บ่อยนะครับผมรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็เคยไปก๊อปคลิปเข้ามาด้วยนะครับฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่กัปตันแจ็คแอคแท็กเนี่ยน่าจะเป็น secret ในเกม Doors นะครับสนใจ Robux ฟรีหรือเปล่า 801 Robux วันนี้มีมาแจกเพียงแค่ทำตามกติกาทุกคนได้แน่นอนง่ายๆเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Gaming Go ระบบภารกิจประจำวันพวกเราสามารถรับเพชร Gaming Go ทุกวันผ่านการทำภารกิจประจำวันได้เพียงแค่ลงชื่อและเข้าดูคลิปสั้นๆก็ได้รับเพชรแล้วเมื่อสะสมเพชรถึง 960 เพชรก็สามารถแลกเป็น 801 Robux ได้ เร็วที่สุดแค่ทำภารกิจ 3 วันก็ได้รับ 801 Robux แล้วทำไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับ Robux เรื่อยๆ กิจกรรมนี้จัดระยะยาวไม่ต้องกลัวสะสมเพชรไม่ทัน ระบบจับคู่เร็วเพียงแค่ 5 วินาที ก็สามารถหาเพื่อนได้เลย เพราะ Gaming Go เป็น community เกมต่างๆ ที่มีผู้ใช้กว่าแสนคนมาเล่นเกมด้วยกัน
คุณครับเข้ามาเล่นกับผมเลยครับเข้ามาเล่นกับผมหน่อยครับ
และสามารถเร่งความเร็วเกมได้สำหรับใครที่เครื่องช้า เคลียร์ขยะง่ายๆ กดเลือกเกมเพื่อทำให้เกมเร็วขึ้น และเล่นเกมได้แบบไหลลื่นไม่มีสะดุดไปเลย ใครอยากได้ 801 Robux ฟรี อยากเล่นเกมลื่นปื๊ดๆ อยากได้ตี้ประจำไปเล่นเกมด้วยกัน รีบไปดาวน์โหลดแอป Gaming Go ที่ Google Play หรือกดลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปก็ได้ ใช้แล้วชอบอย่าลืมให้ 5 ดาวด้วยนะเรื่องที่ 8 ความสามารถของไม้กางเขนเนี่ยมันก็ชัดเจนตามคลิปเลยนะครับ ก็คือใช้ปราบเจ้าลัดนั่นเอง แต่สิ่งที่มันน่าสนใจนะครับ ดูเหมือนว่าไม้กางเขนเนี่ยน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาจะใช้ไอเทมหรืออะไรสักอย่างนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเจาะจงอะนะ แล้วการที่ไม้กางเขนถูกโยนใส่หน้าเจ้าลัสแบบนั้นนะครับ ผมมองว่าเราน่าจะใช้ไม้กางเขนได้มากกว่าผี1ตัวนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือไม้กางเขนน่าจะใช้ปราบผีตัวอื่นได้ด้วย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแน่นอนครับผมไม่งั้นมันจะดูเสียของเอามากๆอะนะ แต่จะปราบผีตัวไหนได้บ้างเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันอีกทีในตัวเกมเต็มนะครับ ในวันที่ 29 นี้ก็จบไปแล้วนะครับกับการเจาะลึกข้อมูลในเกมดอนะครับที่เขาได้ทำการปล่อยตัวอย่างใหม่ออกมา ซึ่งก็แน่นอนครับว่าในการเจาะลึกข้อมูลเนี่ยด้วยความที่ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มาอย่างโชคโชนนะครับ พอเห็นตัวอย่างใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็ยิ้มนะครับผมยิ่งเขาประกาศ วันวางจำหน่ายตัวเกมภาคที่2เนี่ยแหมผมเนี่ยอย่างชอบเลยครับจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับแต่ผมก็ยังไม่ขอ confirm แล้วกันอย่างเช่นในฉากช่วงตอนต้นเกมนะครับเราจะมองเห็นนาฬิกาซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่ามันมีอะไรที่ต้องเป็นปริศนาแน่นอนแหละเพราะว่าเกมดอเนี่ยมันทำแบบนี้ทุกรอบเลยนะครับแต่ว่า ยัง ไม่สามารถนึกออกได้ว่าเจ้านาฬิกาเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้นะครับผมแต่เชื่อว่ามันมีผีในนาฬิกาแน่นอนแหละครับแต่ว่าจะเป็นจุดไหนออกมายังไงอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงนะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่ผมได้นำมาเจาะลึกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมสำหรับวันนี้ bye bye ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและอย่าลืมวันที่29เกมดออัปเดตผมจะมานั่งเล่นแทบจะทั้งวันเลยนะครับแหมเรียกได้ว่าโยน Blox Fruits ทิ้งไปก่อนกลับมาทำเกมดอแป๊บหนึ่งกันนะ กราบสวัสดีทุกคนในช่องเรียวบ่อยกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไขปริศนาเจ้าผี A60 เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยลุงพี่ อ้าวเข้ามาก็ด่ากันซะแล้วนะครับผม คือมีคนขอกันเข้ามาในระดับหนึ่งว่าช่วยให้ผมเนี่ยทำคลิปไขข้อข้องใจเกี่ยวกับผีที่ชื่อว่า A60 หน่อยได้ไหม เพราะเหมือนจะเป็นผีตัวใหม่ในเกมดอ ซึ่งตัวผมก็ได้ลองไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลยจะมาเล่นเกมดอให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันมีจริงหรือเปล่ากับเจ้าผีลาวาบักร้านจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นเพียง 99 บาท คุ้มมากๆ มีทั้ง superhuman และดาบยามะภายในตัว และยังมีจำหน่าย Roblox Toy Code เริ่มต้นเพียง 199 บาท ถ้าเกิดว่าใครสนใจอย่าลืมไปตามกันได้ที่ลาวาบัก A60 นะ ใครรับมาก็เราก็กดรับ add ไปนะครับมาคือเจ้าตัว A60 เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะครับว่ามันคือผีที่มาจากเกม Loom นะครับซึ่งเป็นเกม original แล้วก็เป็นเกมต้นแบบนะครับ inspiration ของเกม Doors คือ Doors เนี่ยเขาไปได้แนวคิดจากเกม Loom มานะครับด้วยความที่เกม Loom เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผีแต่ละตัวแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีเอกลักษณ์แบบชัดเจนนะครับรู้แค่ว่าเราจะต้องเปิดห้องไปเรื่อยๆก็เท่านั้นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวเกม Doors เนี่ยเขาก็ไปเอาเกมนี้มาแล้วก็เอามาพัฒนาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเหตุว่าทำไมผมถึงได้อัดคลิปเล่นเกมไปแล้วก็เปิดหน้าตัวเองเนี่ยก็เพราะว่าผมต้องการที่จะขยายคอนเทนต์แล้วก็อัปเกรดช่องเรียวบ่อยให้มันมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไงดีครับผมให้คนมีภาพจำผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคนจะลืมว่าหน้าตาผมเป็นยังไงนะโอเคซึ่งจากข้อมูลที่ผมไปค้นคว้ามานะครับเขาบอกว่าเจ้าผี A60 เนี่ยจะเริ่มโผล่มานะครับในช่วงประมาณห้องที่ 20 ขึ้นไปนะครับซึ่งการที่เราจะเจอมันได้เนี่ยมันก็มีโอกาสน้อยมากๆซึ่งเจ้า A60 นะครับมันเป็นเหมือนกับรัดแล้วก็แอมบูสเลยเพราะว่าเจ้าผีตัวนี้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นต้นแบบของเจ้า2ตัวนั้นนะครับเพียงแต่ว่า A60 เนี่ยจะไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วเท่ากับรัดและก็แอมบูสแต่พอมาอยู่ในเกมดอเนี่ยก็เหมือนมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับผมโอเค ตอนนี้เราอยู่ห้องที่6นะครับเราคงไม่เจออะไรหรอกนี่คือผมเล่นจนเซียนแล้วอะเกมดอนี่คือผมแทบจะรู้ทุกอย่างในเกมนี้หมดแล้วมั้งครับอ่ะฮะ เราจะต้องไปทางไหนลงใช่ไหมนี่ขนาดเพิ่งโม้ไปเนี่ยลืมซะแล้วหาคันโยกไม่กลัวแล้วครับเอ้ยเหมือนมีใครโดนซิกเอ้ยไม่ใช่ซิกสกิก ใช่ไหม เหมือนมีใครโดนสกิกอ่ะยังไม่ได้สับคันโยกเลย ไปไหนกันล่ะคันโยกมันก็ยังอยู่ที่เดิมอะเนี่ยผมมองว่าถ้าเกมดอนะครับมันเพิ่มผีเข้ามาให้มันดูแบบหลอนอะไรกว่านี้น่าจะโอเคนะครับโอเคเราปลดตรงนี้ละห้องที่8เดี๋ยวพอเราเจอรัดเนี่ยเราก็จะรู้แล้วครับว่ามันมี A60 จริงหรือเปล่าซึ่งโอกาสที่จะเจอเนี่ยฝรั่งต่างชาตินะครับเขาก็บอกว่าการที่เราจะเจอมันได้ก็คือจะต้องห้องที่10ขึ้นไปและน่าจะต้องเป็นผีตัวแรกๆนะครับผมของ เขาเรียกว่าไงพูดง่ายว่าถ้าเราเจอรัดหรือแอมบูธเป็นตัวแรกนะครับโอกาสจะเจอ A60 มันก็จะน้อยลงนะครับผมก็เลยอยากจะลองมาทำให้ดูเลยว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะโอเคอันนี้รัดมานะครับใช่ไหมรัดใช่ไหม อุ๊ย โอเครัดมา แล้วก็เพื่อนเรานอนไปหนึ่งแล้วครับ ถ้าเจอรัดมาแบบนี้ผมก็จะทำการ reset ไม่ได้แล้วขอบคุณครับ แปลว่าเราจะต้องปล่อย โอ้เจอไอนะครับผมเราก็ปล่อยตุยไปเลยครับ เพราะว่าเราภารกิจไม่สำเร็จนะครับ การจะเจอ A60 ได้คือจะต้องห้องที่ 20 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ แล้วผีตัวแรกที่เจอจะต้องไม่ใช่รัดหรือ Ambush นะครับผม ผีตัวอื่นเจอได้หมดครับ แต่ห้ามเจอรัดกับ Ambush ไม่งั้นเงื่อนไขมันจะไม่เกิดนะครับทีนี้มาว่ากันต่อ เรามาเล่นใหม่ครับ A60 เนี่ยมันเป็นผีที่ถามว่าน่ากลัวไหม ตอนมันอยู่ในเกม Room นะครับมันไม่ค่อยจะน่ากลัวหรอก มันเป็นผีที่เอกลักษณ์ของมันไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ แต่พอมันมาอยู่ในดอเนี่ยจากคลิปของฝรั่งทั้งหลายนะครับที่เขาเอามาลงไว้ มันก็ทำให้เราเห็นว่าเมื่อเอกลักษณ์ของมันถูกดึงออกมาแบบชัดเจนทำให้มันมีที่มาที่ไปเนี่ยมันก็ทำให้เจ้า A60 เนี่ยดูน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็เล่นเข้าไปสู่แมตช์ที่ 2 แล้ว เราจะต้องไปเจอผีอย่างรัดหรือ Ambush ในห้องที่ 20 ขึ้นไปนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามาเจอก่อนก็ถือว่าล้มเหลวครับ ใช่ ถือว่าล้มเหลวทันที หยิบกุญแจไขห้องทำวนไปครับ เพื่อคนดู เอ้ยเอ้ย hack เหรอ ผมว่าเขาใช้ hack แล้วล่ะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะมีคน hack แน่นอน เพราะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ที่คนเราจะไปยืนอยู่ตรงนั้น ห้องที่ 6 อีก 14 ห้องครับ มาลุ้นกันว่ารอบนี้ผมจะทำสำเร็จไหมในการเจอเจ้า A60 นะครับ ในเกมดอ แต่ก่อนเวลาเจอห้องมืดๆในเกมดอเนี่ยผมค่อนข้างที่จะกลัวเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องเจอเจ้า Seek นะครับ มา jump scare ใส่หน้าเรา ตอนนี้ก็รู้วิธีหมดแล้วครับผม ก็เลยไม่ได้กลัวแล้ว โอเค เราจะต้องหาสิ่งที่เรียกว่ากุญแจอย่างรวดเร็ว ฉับไว ฉับเฉง ไม่มี จุบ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 ปิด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 ไม่มี อยู่ไหนอะ นี่คือพยายามไม่ยื้อเวลานะครับ ไม่ได้สนว่าคลิปมันจะยาวจะสั้น เพราะว่าการที่เราจะไปถึงห้อง 20 ได้เนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานะ ยื้อเวลาไปก็เท่านั้นแหละ เอ้า ไฟกระพริบ ไฟกระพริบตั้งแต่ห้องที่ 10 นะครับ เหมือนเงื่อนไขเราจะไม่ครบเราคงต้องปล่อยแล้วล่ะครับผมวิ่งกลับไปหารัฐดีกว่าหวัดดีรัฐเพื่อนรัก เอาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ มาสู่ห้องที่ 18 แล้วนะครับผม เจ้ารัฐยังไม่โผล่มานะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ห้องที่ Seek จะโผล่เช่นกันนะครับ มาดูกันว่าเมื่อเข้าห้อง 19 ไปนะครับ ก็คือจะเป็นห้องที่ 20 แล้ว มาดูกันดีกว่าว่าเรานั้นจะเจอเจ้า A60 จริงหรือเปล่านะครับ ตามที่มีคนทำคลิปบอกไว้นะครับผม โอเค ห้องที่ 20 แล้วครับ เราจะเจอมันไหมในอัปเดตใหม่นี้ หรือว่าเป็นเพียงแค่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นนะครับ เอาละห้องที่ 22 เอาโหไฟกระพริบแล้วครับ มิตรหมายอันดีงาม มิตรหมายอันดีงาม อุ้ย ไม่เจอครับเป็นรัดเอ๊ะผมรู้สึกแปลกใจงงทำไมเราไม่เจอตามเงื่อนไขที่เขาบอกเพราะเขาบอกว่าการที่เราจะเจอ A60 ได้เนี่ยเราจะต้องไม่เคยเจอผีอย่างรัดหรือแอมบูธก่อนหน้านี้เลยนะครับจนกว่าจะถึงห้องที่20 ขึ้นไปเดี๋ยวผมลองไปหาข้อมูลแป๊บเอาละกลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่ลองไปหาข้อมูลนะครับก็ต้องบอกงี้ก่อนว่าตัวผมเนี่ยหาไม่นานครับผมเพราะว่านั่งคุยกับคุณในดิสไปด้วยนะครับจากที่ลองไปดูข้อมูลมาเหมือนกับว่า A60 ที่ฝรั่งเขาบอกไว้นะครับ มันจะเป็นแค่เรื่อง จะบอกว่าเป็นเรื่องแต่งดีไหมอ่ะมันก็ไม่ถูกนะครับน่าจะเป็นเรื่องเฟกดีกว่านะครับเป็นแค่ข่าวปลอมนะผมที่คนทำคลิปเนี่ยเขาทำขึ้นมาก็เท่านั้นเองนะครับเพราะเขาอยากให้เจ้าตัวผีอย่าง A60 เนี่ยได้มาโลดแล่นอยู่ในเกมดอนะครับซึ่งมันไม่ได้มีจริงนะครับผมทีนี้ก็มีคนส่งคลิปอีกอันนึงมาเป็นของคิกคราฟนะครับที่เขาเคยโดนแอดมินเนี่ยเสกผีใส่นะครับแล้วมันมีเหมือนสีแดงๆซึ่งผมก็ไปดูมาแล้วแหละแล้วผมก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าตัวที่คิกคราฟเจอเนี่ยเป็นเลสแอมบูธนะครับที่เคยถูกถอดออกแต่เหมือนทางทีมงานเนี่ยต้องใบ้ต้องการใบ้อะไรบางอย่างก็เลยเหมือนกับว่าในวันที่แกล้งคีคราฟเนี่ยก็เลยใช้เลสแอมบูสนะครับซึ่งจะคนละตัวจากคนละตัวกับ A60 นะครับไม่เหมือนกันและใครโทรหาผมเนี่ย โทรมาได้ถูกเวลาด้วยนะครับก็เป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับจากที่ผมลองเนี่ยก็เป็นแค่ข่าวปลอมนะครับเราก็ทำได้แค่ต้องรอดูกันอย่างเดียวเอ๊ะแล้วใครมันก็โทรนักหนาวะเนี่ยโอ้ยกำลังทำคลิปอยู่เอาเป็นว่าผมจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยละกันครับโทรมาผิดเวลามากแย่ๆครับแย่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บอยบ่นไล
สวัสดีครับและนี่คือบอยบ่นไล
สวัสดีครับ ผมชาครับกลับมาอีกครั้งกับบอยบ่นไรนะ
โดยที่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันแบบจริงๆจังๆเลยนะเว้ยคุณผู้ชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่ไอ้บอยเนี่ยมันอัดคลิปแปลกกว่าปกติมากโดยปกติอ่ะคุณผู้ชมหลายๆคนก็จะไม่เคยเห็นไอ้บอยออกมาพูดและเปิดกล้องไปพร้อมๆกันในขณะนี้แต่ณตอนนี้เนี่ยไอ้บอยมันเปิดกล้องแล้วเว้ย
โดยการเปิดกล้องของมันเนี่ยมันไม่ใช่การเปิดกล้องธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะให้คุณออมเนี่ย insert รูปภาพไอ้บอยตอนหน้าดำๆนะเปรียบเทียบกับหน้าตอนนี้นะไอ้บอยมันตัดผมมาแล้วมันเห่อมันอยากเปิดกล้องไอ้เหี้ยดูทรงผมมันถ้าไม่บอกนี่กูนึกว่าอะไรจะเอ๋ตัวเองไอ้เหี้ยลุงแดง
<laughs>
แม่งเอ้ย
ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไอ้เหี้ย ดูหน้าเลยครับทำเป็นหล่อเท่นะมาพูดนู่นพูดนี่นะไอ้เหี้ยหน้าดำๆไอ้สัตว์
<laughs>
ต่อไปนี้ก็ทุกคนก็จะได้เห็นหน้าดำๆของไอ้บอยเนี่ยเยอะหน่อยนะครับนะ ก็ใครที่รำคาญก็กูเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับนะ
แล้วณขณะที่คลิปนี้ไม่ถึง8นาทีสิ่งที่ไอ้บอยทำคือ
ก็ยัง
Call of Duty Modern Warfare ไอ้
ใช่ครับ มันให้เรามาทำงานโดยที่แม่งนั่งเล่นเกม คุณคิดดูดิครับทำแบบนี้ได้ไงครับเนี่ยไอ้เหี้ย unsub มันเดี๋ยวนี้
งานก็งานมันคลิปก็คลิปมันแต่คนที่ทำบอยบทไรคือพวกกูสุดยอดจริงๆ unsub ครับแล้วมา
unsub มันเดี๋ยวนี้
sub พวกผมดีกว่า
จริงนะครับ อย่าลืม sub ชนะคุงกับ X ออมด้วยนะครับนะ
โอเคและนี่คือบอยบทไรครับผม
บอยบ่นไล